สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า หรือทัก ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด อี พี ต่อๆไปครับ วันนี้ผมมีพระมาแบ่งปันหลากหลายรายการนะครับชอบองค์ไหนสนใจไหนก็โทรเบอร์นี้เลยครับ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายการแรกกันเลยครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เป็นพระกิ่งนะพี่ เป็นพระกิ่งเจ็ดรอบนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่เป็น อ่า วัดบวรนะพี่ เขาเรียกว่าพระกิ่งเจ็ดรอบนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่ ปีสองสี่เก้าเก้านะพี่ สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ด้านหลังจะมีเลขเจ็ดอยู่นะพี่ ด้านหลังจะมีเลขเจ็ดนะพี่ สวยเดิมมากพี่ดูนะครับ เป็นพระกิ่งเจ็ดรอบนะพี่ดูครับ ดูครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับ ดูครับ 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 สวยมากพี่ดูครับเห็นไหมพี่ จะมีเลขเจ็ดอยู่ด้านหลังนะพี่ สวยมากเลยพี่ หายากมากนะพี่ หายากมากเลยนะครับ ดูครับ โกนจะอุดกิ่งนะพี่ กิ่งดังอยู่นะพี่ ผมเอา อ่า ห้าร้อยบาทพี่ เอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญผ่าปากนะครับ หรือว่าเหรียญเลื่อนนะพี่ดูนะครับ อันนี้ผมดูเป็นเนื้อเงินนะพี่ ผมดูน่าจะเป็นเนื้อเงินนะครับ สวยๆน้ำเดิมพี่ สวยๆน้ำเดิมเลยครับ ดูนะครับ ดูพี่ ปีศูนย์แปดนะพี่ดูนะครับ ดูครับ ดูหน้าหลวงปู่ทิมนะพี่ เหมือนท่านมีชีวิตเลยพี่ดูนะครับ สวยพี่สวยเลยครับ ดูนะครับ หูห่วงปิ้นๆเลยครับ สวยๆเดิมๆเลยครับ ดูครับด้านหน้านะครับ เป็นเหรียญผ่าปากนะครับ ดูครับ ดูเส้นกล้ามพี่ดูครับ เป็นมัดๆเลยพี่ ดูเส้นหน้าผากคมชัดเลยครับ ดูครับ จะมีขีดที่งวงช้างเห็นไหมพี่ จะมีขีดที่งวงช้างด้วยนะพี่ สวยพี่สวยเลยครับ ดูครับ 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 สวยมากพี่สวยมากเลยครับ ดูครับ รายการนี้ผมเอา อ่า เก้าร้อยบาทพี่ เอาเก้าร้อยบาทนะพี่ สวยเดิมพี่ดูครับ สวยเดิมดูเส้นกล้ามเลย คมชัดเลยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทิมนะครับ เป็นเหรียญปกนะครับ พี่เป็นปกเล็กนะพี่ดูครับ ดูครับ เป็นปกเล็กนะพี่ หรือว่าปกจ้อยนะพี่ดูครับ หูที่หูมีขีดพื้นเหรียญจะมีเส้นขีดนะครับ ดูครับ สวยพี่สวยเดิมนะครับ เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะพี่ ดูครับ ปีหนึ่งเจ็ดนะครับ ปีหนึ่งเจ็ดนะครับ ดูครับ มีเส้นขนแมวเต็มเลยเห็นนะพี่ ดูครับ เป็นเหรียญปกนะครับพี่ หลวงปู่ทิมนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่ ผมเอา ห้าร้อยบาทนะครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่ รายการนี้จะเป็น อ่าอันนี้จะเป็นพระปิดตานะครับ ดูครับเป็นพระปิดตาของหลวงพ่อทานะพี่สวยๆเดิมๆพี่วัดพเนียงแตกนะพี่สวยเดิมมากเลยครับดูครับ เก่ามากเลยพี่เก่ามากเลยครับดูนะครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อทาเสียนแหลมนะพี่ น่าจะเป็นพิมพ์เสียนแหลมด้วยนะพี่ ดูนะครับเห็นไหมพี่ ดูครับดูด้านหลังนะครับดูครับ สวยพี่ดูครับหลวงพ่อทานะพี่เขาจะคล้ายดอกจันใช่ไหมพี่ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ ดูครับเก่ามากพี่เก่ามากเลยพี่เอาห้าร้อยพี่เอา ห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อขาวนะครับวัดหลักสี่รุ่นแรกนะครับพศสองสี่หกเก้านะครับพศสองสี่หกเก้านะครับ ดูครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ ดูครับ วัดหลักสี่นะครับ รายการนี้เอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้เป็นหลวงพ่อปานนะพี่อันนี้เป็นพิมพ์ไก่หางพวงนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับเห็นไหมพี่เป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ไก่หางพวงนะพี่ ดูครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับ ดูครับ ดูครับจะมีเม็ดมวลสารผสมนะพี่ก้นแดง เห็นไหมพี่ก้นแดงๆก้นดำนะพี่ สวยพี่สวยครับอุดผงยังอยู่เต็มนะพี่อุดผงยังอยู่เต็มนะครับผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญอะไรเนี่ย ท่านเจ้าพระคุณนอ นะพี่ พี่สวยมากพี่ดูครับ สวยพี่ดูครับพี่สังเกตที่ไหล่นะพี่พี่ไหล่นะพี่จะมีขีดนะพี่เห็นไหมครับแล้วที่ระหว่างหูนะพี่จะ เนี่ยมีเหมือนเขาแกะ อ่าพญานาคพี่เลยออกมาเลยเข้ามาใน เนี่ยพี่เลยเข้ามาในเนี่ยเขาเรียกอะไรนะพี่พุทธมณฑลนะพี่ ดูพี่ แล้วในพุทธมณฑลนะพี่จะมีขีดเห็นไหมพี่ สวยพี่สวยนะครับดูครับ ดูครับแล้วจะมีเส้นแตกนะพี่ตาม พื้นเหรียญตามตัวหนังสือนะครับดูครับ สวยพี่อันนี้สภาพ เหรียญรุ่นนี้จมูกเขาจะแบนทุกเหรียญนะพี่ ดูในประวัติการสร้างนะพี่จะแบน ทุกเหรียญนะครับ ดูครับสมัยก่อนพี่เขา พอทำเสร็จเขาก็รูดรูดรูดรวมกันเลยครับ ดูครับด้านหลังนะครับ <coughs> ดูครับสวยพี่สวยเลยครับดูครับ พี่ดูครับจะมีขีดที่จอจานเนี่ยด้วย พี่ แล้วก็ที่ขอไข่พี่จะมีขีดเห็นไหมพี่ เห็นไหมสวยพี่สวยเลยครับดูครับ สวยมากพี่ดูครับที่ปอปลาพี่ครับพี่จะมีขีดนะครับเห็นไหมที่ปอปลาเห็นไหมครับ เห็นไหมพี่ ตำหนิผมว่าติดครบอยู่เลยนะพี่อันนี้เป็นบล็อกสี่จุดนะพี่บล็อกสี่จุดนะครับเห็นไหมพี่เป็นบล็อกเขาจะมีบล็อกดาวกระจายบล็อกสี่จุดนะครับพศสองห้าหนึ่งสี่นะครับนะครับ เขียนว่า ของเจเลตำรวจนะพี่ สวยพี่สวยเลยครับผมเอาห้าร้อยบาทพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่า เหรียญอาจารย์ฟั่นนะพี่เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นอันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะพี่อันนี้ผมดูน่าจะเป็นเนื้อเงินนะพี่สวยมากพี่ดูครับดูครับ ดูนะครับ ดูเส้นใต้คางคมชัดพี่ดูนะครับ ดูครับเส้นเสาอากาศคมชัดพี่ดูนะครับ สวยพี่สวยครับดูเส้นนี่คมชัดมากเลยครับ ดูครับหน้าตาคมชัดพี่ นะเป็นรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกจะมีเลขนะครับ แซด หนึ่งเก้า หรือว่าสองหนึ่งเก้านะครับ ดูครับ สวยพี่สวยนะครับดูครับดูครับขีดตรงนี้ก็มีนะครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับดูนะครับ เหรียญจะหนานะครับเหรียญจะหนากว่าเหรียญทั่วไปนะพี่ดูครับเหรียญจะหนากว่าเหรียญทั่วไปนะครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับดูด้านหลังพี่พี่ สวยน้ำคมพี่ดูครับเลขสองหนึ่งเก้าพี่ นะพี่หรือว่า แซด หนึ่งเก้านะครับปีสองห้าศูนย์เจ็ดดูครับสวยมีขีดตรงนี้นะครับ ดูครับ รายการนี้ผมเอาเอ่อ เก้าร้อยพี่เอาเก้าร้อยพี่อันนี้เหรียญเมื่อวานนะพี่เมื่อวานผมมีคนต่อมาเยอะมากพี่แต่ต่อผม เท่าทุนมั่งขาดทุนพี่ค่าส่งแพงนะพี่ค่าส่งไปทางยิ่งแพงใหญ่เลยพี่ ไปทาง รวมค่าส่งโดยเกือบร้อยเลยนะพี่ดูครับพี่ดูเส้นใต้คางนะครับแล้วดูครับ เส้นเสาอากาศพี่ดูครับคมชัดพี่คมชัดเลยครับดูครับ สวยพี่สวยนะครับดูครับดูครับ ดูครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับดูนะครับ ดูครับ อันนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทองนะพี่จะมีเลขไหมครับ แซด หนึ่งเก้า นะครับหรือว่าสองหนึ่งเก้านะพี่รุ่นแรกนะครับปีศูนย์เจ็ดนะครับ ดูครับ นะครับขีดนะพี่ดูครับตำหนิใกล้เคียงกันนะพี่ตำหนิเดียวกันเลยพี่ เดียวกันก็เหรียญเมื่อกี้เลยครับ ดูครับ รายการนี้ผมเอา หกร้อยพี่เอาหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นพระ ขุนแผนนะพี่เป็นพระขุนแผนกุบ้านกลางนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูเนื้อหยาบๆเก่าๆเลยพี่เนื้อหยาบๆเก่าๆเลยครับดูครับ ดูครับ ดูครับ สวยพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ เห็นไหมพี่ เนื้อหยาบๆเลยพี่เนื้อหยาบๆเลยครับดูครับ ดูครับพี่ ดูครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับเป็นพระขุนแผนนะพี่ กุบ้านกลางนะครับผมเอาห้าร้อยบาทพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า อันนี้เป็นหลวงพ่อทวดครับเป็นเหรียญเสมารุ่นสามนะพี่บล็อกคางจุดนะพี่ดูครับเห็นไหมพี่จะมีจุดที่คางเห็นไหมพี่เห็นไหมครับ เนี่ยระหว่าง ปากระหว่างคางพี่ใต้ปากพี่ เห็นไหมพี่เห็นจุดไหมครับ เขาเรียกบล็อกคางจุดนะพี่พอขีดนะครับ ดูครับบล็อกคางจุดพอขีดนะพี่สวยพี่สวยพื้นเหรียญจะมีเส้นขนแมวเต็มเลยพี่อันนี้แสงไฟมันสะท้อนพี่อาจจะไม่ค่อยเห็นนะพี่แต่องค์จริงคมเห็นวิ่งเต็มเลยนะพี่ ดูครับสวยพี่สวยนะครับเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยพี่ดูนะครับเห็นไหมเส้นขนแมวจะเต็มเลยนะครับ นะครับด้านหลังปู่ทิมจะหน้าใหญ่ นะครับด้านหลังพี่ดูนะครับเห็นไหม พี่ดูครับตัวพอมีขีดนะครับตัวพอมีขีดนะครับ นะครับหลวงพ่อทิมหน้าท่านจะใหญ่นะพี่หน้าท่านจะใหญ่นะครับดูนะครับ สวยพี่สวยเลยครับดูครับ เห็นพี่ตัดแล้วก็ฉีกนะครับ ผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น พระแหวกม่านนะครับเป็นพระแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะเป็นพิมพ์แหวกม่านนะครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับ ดูนะครับเป็นเนื้อดินนะพี่เป็นเนื้อดินนะครับ ผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับดูนะครับ ดูนะพี่ เป็นพระพิมพ์แหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับ สวยๆเลยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นปกนะพี่เป็นปกหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่ดูนะครับโอ้โหสวยเลยนะครับ ดูนะครับสวยเลยนะครับพี่สวยเลยนะครับ ดูนะครับ สวยมากพี่ดูนะครับ เห็นไหมพี่ มีจานด้วยครับพี่มีจานนะครับเป็นของหลวงปู่สุขเขาเรียกว่าเนื้อเปียกทองนะพี่เนื้อเปียกทองนะพี่ผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่าพระปิดตาพิมพ์หูกระต่ายนะพี่เป็นพระปิดตาพิมพ์หูกระต่ายนะครับ ดูนะครับสวยพี่สวยเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ ดูครับมีจานนะพี่มีจานนะครับสวยมากพี่ดูนะครับ ดูนะครับ มีจานนะพี่ดูครับ ครับเป็นพระปิดตาพิมพ์หูกระต่ายหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ครับเอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น หลวงพ่อลุ่งนะพี่หลวงพ่อลุ่งวัดบางแหวนนะครับ สวยๆน้ำเดิมพี่ดูนะครับ เห็นไหมพี่สวยๆน้ำเดิมเลยพี่ดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะพี่ เป็นหลวงพ่อลุ่งวัดบางแหวนนะครับ ดูครับปีสองพันห้าร้อยนะครับปีสองพันห้าร้อยนะครับดูนะครับ รายการนี้ผมเอา ห้าร้อยบาทพี่ รายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อทวดนะพี่หลวงพ่อทวดเป็นเนื้อชุบทองแกะกรรมการนะครับ ปีสองพันห้าร้อยนะพี่ปีสองพันห้าร้อยนะครับดูนะครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับดูนะครับ ดูครับที่กลีบบัวจะมีเนื้อเกินเห็นไหมพี่ สวยพี่สวยเลยครับสวยเดิมมากเลยครับดูนะครับ ดูด้านหลังนะพี่จะเป็นหลวงปู่ทิมนะพี่อันนี้เป็นรุ่นแรกนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านเลยนะครับนอนหนูแตกนะครับ สวยพี่สวยเลยครับดูนะครับ รายการนี้เอาหกร้อยพี่เอาหกร้อยพี่สวยมากเลยครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า อันนี้เป็นพระหลวงพ่อโตนะพี่กุพนันเชิงนะพี่องค์นี้สภาพเก่ามากพี่ดูนะครับเป็นพระกุนะพี่เป็นพระกุนะพี่สวยมากพี่เก่ามากเลยครับดูนะครับ ดูนะพี่เนี่ยพี่ขอบเนี่ยจะปิ้นขึ้นมาพี่จะปิ้นขึ้นมาเห็นได้ชัดเลยนะครับ บางองค์ก็ปิ้นเยอะปิ้นน้อยพี่แล้วแต่นะพี่เพราะเป็นพระ น่าจะทำด้วยมือหรือเปล่าพี่ กดแล้วก็น่า น่าจะกดที่พิมพ์นะพี่แล้วก็ เอามือจับออกหรือแงะออกเลยพี่ เอาสี่ร้อยพอพี่เอาสี่ร้อยพี่เก่าแน่นอนพี่เก่ามากเลยครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับเป็นเหรียญอ่า รุ่นแรกปีศูนย์สี่พี่รุ่นแรกปีศูนย์สี่นะครับ สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับหน้าตาคมชัดพี่ดูครับจานนะครับมีจานนะครับ ดูนะครับ ดูครับวอลแหวนมีเนื้อเกินครับเห็นไหมพี่กองห่วงนะพี่เหมือนมีปิงเกาะขอบกงซาโอปิ้นนะพี่ สวยๆน้ำเดิมพี่สวยๆน้ำเดิมเลยครับดูขอบนะครับ สวยพี่สวยนะครับดูนะครับ หูห่วงจะปิ้นนะพี่ครับมีขีดตรงนี้ด้วยนะครับ ดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมครับดูขอบ ครับเดี๋ยวพี่จะมีตัวตัดระหว่างเข่า เอาหกร้อยบาทพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า เหรียญหลวงพ่อเกิดนะพี่วัดสะพานนะพี่เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับดูนะครับ ดูนะครับ พี่สังเกตที่รอเรือจะมีรอยยุบแล้วก็มีครึ่งวงกลมนะครับ ดูครับวัดสะพานนะพี่สวยๆน้ำเดิมพี่สวยๆน้ำเดิมพี่ดูนะครับ ดูนะครับ รายการนี้ผมเอา ห้าร้อยพี่รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ชอบนะพี่ฐานสโมรุ่นแรกนะครับ เป็นเนื้อกระไหลทองพี่เป็นเนื้อกระไหลทองพี่ดูนะครับรุ่นแรกพี่ซันโอมีขีดบนกอไก่มีขีดนะครับ มีคำว่างามเอกนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับสวยพี่สวยเลยนะครับดูขอบนะพี่ พี่ขอบจะตัดแล้วก็ฉีกนะครับ ดูระหว่าง เนี่ยพี่ขอบขอบด้านล่างพี่เห็นนะพี่จะมีปิ้นเนี่ยนะพี่จะมีปริ้นนะพี่ ผมเอาห้าร้อยพี่ รายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อทวดนะพี่อันนี้ออกปี ศูนย์ห้าพี่ศูนย์ห้าพี่ หลังหนังสือมีเสาอากาศนะครับหลังหนังสือมีเสาอากาศนะครับ ดูครับสวยพี่อันนี้เป็นเนื้อชุบทองพี่เป็นเนื้อชุบทองนะครับดูนะครับดูขอบนะครับ สวยมากพี่ ดูครับสวยมากเลยพี่ดูนะครับ พี่ดูเส้นนะพี่เส้นขนแมวนะครับเห็นไหมพี่ ที่ตัวทองนะพี่ ดูครับเป็นเนื้อชุบทองนะพี่เนื้อชุบทองนะครับดูครับ ดูพี่เส้นขนแมวพี่คมชัดพี่ที่จีวรก็คมชัดดูหน้าตานะครับ คมชัดพี่ดูนะครับดูขอบพี่ดูระหว่างแขนนี่พี่มีเส้นขนแมวเห็นไหมพี่ นะครับสวยพี่สวยผมเอา หกร้อยพี่เอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญจักรเพชรนะครับ ดูครับเป็นเหรียญจักรเพชรนะพี่ นะพี่ด้านหน้าจะเป็นพระพรหมสามหน้านะพี่ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับเอาห้าร้อยพี่ ครับด้านหลังจะเขียนว่าเหรียญจักรเพชรนะครับ พี่ดูครับจะมีเหมือนเส้นรัศมีนะครับ มันไม่นูนนะพี่มันเป็นเหมือนร่องลงไปนะพี่มีเป็นเหมือนร่องลงไปนะครับไม่ใช่ว่านูนขึ้นนะครับ สวยพี่สวยเลยครับเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า อันนี้เป็นอะไรนะเขาเขียนว่าสมเด็จวัดไร่ขิงปีสองห้าหนึ่งสี่นะครับ ครับ ครับเป็นสมเด็จวัดไร่ขิงนะครับ นะครับปีหนึ่งสี่นะพี่ นะพี่เลี่ยมเก่าๆน่าจะเลี่ยมนานแล้วพี่ เอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระปิตายันดงเล็กนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับมีตะกรุดอยู่ด้านล่างพี่มีตะกรุดอยู่ด้านล่างนะครับดูครับ สวยพี่ดูครับสวยเลยนะครับ ดูครับด้านหลังจะเป็นยันดวงนะพี่ดูครับ เขาเรียกว่ายันดวงเล็กนะพี่ยันดวงเล็กหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเอาห้าร้อยพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่าอันนี้เป็น หลวงพ่อพรหมรุ่นแรกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมรุ่นแรกเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ ดูครับสวยพี่สวยเลยครับดูนะครับ ดูครับ ดูครับพี่สวยเดิมพี่สวยเดิมไหมครับ ดูนะครับ อันนี้ผม เช็ดเหื่อไปหน่อยนะพี่มันจะมีคราบเหื่อเขียวๆนะพี่เอาน้ำอุ่นเช็ดไปหน่อยนะพี่ ดูนะครับ ดูพี่นะจะมีรอยผมเช็ดหน่อยๆแต่ผิวไม่เสียไม่อะไรนะพี่ถือว่าเราเช็ดนิดๆนะพี่ ดูครับพระองค์จริงสวยนะพี่เลย ลองเช็ดดูพี่ดูนะครับ เอาห้าร้อยพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อเปียดนะครับ <coughs> ดูครับพศสองสี่เจ็ดสองนะครับ ดูครับเป็นเนื้อทองแดงเก่าๆพี่เนื้อออกย่นๆเลยครับเนื้อออกย่นๆเลยครับ ดูครับสวยพี่สวยเลยนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ รายการนี้ผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะครับ สวยๆเดิมๆพี่เป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่เป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับดูนะครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆนะครับดูนะครับ ดูครับเป็นหลวงพ่อโอภาสีนะพี่สวยเดิมพี่ผมเอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อทวดนะพี่อันนี้จะเป็นพิมพ์ชั้นรูดนะครับ เหนือว่านปีเก้าเจ็ดนะครับเป็นพิมพ์ชั้นรูดนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมเลยนะครับดูนะครับ ดูนะครับผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นอ่าเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะพี่ดูครับเหรียญหูเชื่อมพี่ดูนะครับ มีขีดที่แขนด้วยพี่ดูนะครับสวยพี่สวยเลยครับดูนะครับ ดูนะครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับดูนะครับ มีจานนะครับมีจานหน้าหลักนะครับผมเอาหกร้อยครับ เป็นหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนเหรียญหูในตัวนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น หลวงพ่อโสธรครับปีศูนย์ห้านะครับ ดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูครับ เป็นหลวงพ่อโสธรปีศูนย์ห้าพี่สวยคมมากพี่ ดูครับ ดูครับเห็นพี่ ที่ศอกจะมีเส้นขีดด้วยนะครับ ดูครับสวยพี่สวยเลยครับดูครับ ผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระปิดตาพี่เป็นพระปิดตา อันนี้เป็นพระปิดตาอ่าจะมีดอกจันด้านหลังพี่เขาเรียกว่า เขาอ้อปิดตาเขาอ้อนะครับดูครับ ดูครับ เก่ามากพี่เก่ามากเลยครับเป็นพระปิดตาวัดเขาอ้อนะครับ เก่ามากเลยพี่ผมเอาห้าร้อยพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น หลวงพ่อปานนะครับปศสองสี่แปดสามนะครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ผมเอาห้าร้อยพี่ เอาห้าร้อยบาทนะครับสวยๆเดิมๆเลยครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น หลวงพ่อเปียกนะพี่สวยๆเดิมๆพี่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ สองสี่แปดศูนย์นะครับปศสองสี่แปดศูนย์นะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับเอาห้าร้อยพี่อันนี้เหรียญหายากนะพี่ เหรียญจะไม่ใหญ่นะพี่เหรียญจะไม่ใหญ่นะครับ อันนี้เป็นเหรียญหายากเลยนะครับ ดูครับ เอาห้าร้อยพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น พระหลวงพ่อเงินนะพี่กุท่าพุทรานะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับ จะกุท่ามุสากุท่ามะไฟนะพี่จะท่ามุสาเลยเลยพี่ <laughs> เป็นหลวงพ่อเงินนะพี่กุท่ามะไฟสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับ พ่อค้า ไลฟ์ไปเบอร์ไป <coughs> เปลี่ยนชื่อวัดเขาเลยเลยพี่ สวยพี่สวยนะครับดูครับ องค์นี้เจ้าของเขาเลี่ยมกรอบสเตนเลสพี่พอดีเหื่อมันเข้าหน่อยนะพี่ พระก็ยังสวยอยู่นะพี่เอาห้าร้อยพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อพรหมนะพี่เป็นพระ อาจารย์พรหมนะพี่วัดขนอนเหนือนะพี่ อันนี้เป็นรุ่นสองนะพี่เป็นรุ่นสองนะพี่อยุธยานะพี่ สวยๆเดิมๆเอาห้าร้อยพี่ ดูครับ สวยเดิมพี่เอาห้าร้อยบาทพอพี่ ดูครับด้านหลังนะครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะครับวัดสัตหีบรุ่นแรกนะครับ ดูครับเป็นวัดสัตหีบรุ่นแรกนะครับ ดูนะครับสวยๆเดิมๆเป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับต่อเต่ามีขีดเนื้อเกินนะครับสวยๆเดิมๆเลยครับดูนะครับพศสองสี่เจ็ดสามนะครับดูครับมีขีดที่เลขสี่ด้วยครับ ดูนะครับสวยพี่สวยนะครับ ดูครับมีขีดที่ทอทหารด้วยพี่สวยมากพี่สวยมากครับเป็นหูเชื่อมขอบกระบอกนะพี่ ดูนะครับเห็นไหมพี่ ผมเอา หกร้อยบาทพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าอันนี้เป็นของหลวงพ่อกวยนะพี่เป็นพิมพ์ปกโพนะพี่ดูครับเป็นพิมพ์ปกโพนะครับ หลังพระแม่ธรณีครับเป็นเนื้อสีเขียวนะครับดูนะครับ พระสวยคมมากพี่ดูใบโพคมคมมากพี่ดูครับ ดูด้านหลังจะเป็นพระแม่ธรณีนะครับคนสมัยก่อนเขาชอบเลี่ยมแบบนี้พี่เปิดหน้าเปิดหลังนะครับ ผมเอาห้าร้อยพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า อันนี้เป็นหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับพศสองสี่ ห้าเก้าพี่เป็นบล็อกวังนะครับ คมมากพี่สวยคมมากเลยครับดูนะครับ ดูครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับดูครับ เอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับเป็นบล็อกวังนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น รูปหล่อหลวงพ่อไปนะครับเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อไปนะครับเป็นหล่อโบราณนะครับดูนะครับ สวยพี่สวยเลยนะครับดูนะครับ เป็นพระรูปหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะครับดูนะครับ สวยนะครับสวยนะครับ ผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระสังฆจายนะครับ ดูครับเป็นพระสังฆจายหลวงปู่ทิมนะครับเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะนะครับ สวยพี่สวยนะครับต่อโค้ด ตัวนะด้านล่างเลยครับพี่อันนี้มันออกหนึ่งแปดหรือหนึ่งเจ็ดนี่นะพี่ เอาห้าร้อยพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะครับ ตัวเป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับเหรียญหูเชื่อมนะครับ ดูนะครับด้านหลังเป็นพระปิดตาแบบนี้พี่ สวยพี่สวยเลยครับดูนะครับขอบนะครับเป็นขอบกระบอกนะครับผมเอาห้าร้อยพี่ รายการต่อมาพี่เป็น อันนี้เป็นหลวงพ่อคล้ายที่พี่บล็อกสองขอบนะพี่ดูนะครับสวยพี่ดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมนะครับดูนะครับ เอาไป ห้าร้อยแล้วกันพี่เอาไปห้าร้อยครับเป็น เหรียญหลวงพ่อคล้ายพี่บล็อกสองขอบนะพี่ดูครับสวยๆพี่ดูครับ ครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่าอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับตอกสามโค้ดพี่ดูครับตอกสามโค้ดเลยเห็นไหมครับพี่ ตอกสามโค้ดเป็นเนื้อทองแดงนะครับเนื้อเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ ดูครับพศสองห้าสี่สามนะครับ สวยๆเดิมๆพี่ดูครับหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะพี่ สวยพี่สวยเดิมเลยครับเอาห้าร้อยพี่ ต่อมารายการสุดท้ายพี่รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อคูณครับรุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้าพี่ดูครับต่อโค้ดชัดเจนพี่ดูครับ ดูครับหน้าตาคมชัดดูครับ สวยพี่สวยนะครับดูครับพศสองห้าหนึ่งเก้าครับรุ่นสร้างบารมีนะครับ เห็นนะครับมีขีดนะครับ ดูครับ สวยเดิมพี่ผมเอา หกร้อยบาทพี่เอาหกร้อยบาทนะครับอ่าหมดแล้วครับพี่ถ้าสนใจรายการไหนก็โทรเบอร์นี้นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์นี้นะครับสนใจตรงไหนถูกใจไหนก็โทรมาได้เลยครับสำหรับวันนี้ต้องขอกราบสวัสดีพี่พี่ๆทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ